ครับก็เรียนท่าน นายก ครับนายกเทศมนตรี
มนตรีตำบลสูงเนิน
ตำบลสูงเนิน เป็นอย่างยิ่งที่ ที่นอกเหนือที่เราได้เข้ามาศึกษาก็คือความซาบซึ้งในความตั้งใจของท่าน ในเรื่องที่เราจะ สร้างอัตลักษณ์แล้วอัตลักษณ์ทำยังไงถึงจะเปลี่ยนเป็นมูลค่าเพิ่มได้ เป็นคำที่ท่านได้นำเสนอคณะเราและเราก็ได้ดูอย่างเรื่องหนึ่งก็เรื่องเรื่องของความงาม ในด้านฝีมือด้านหัตถกรรม นะครับซึ่งอาจจะมีนวัตกรเพิ่มขึ้นอีก เราอาจจะคิดลายใหม่ได้ประยุกต์เอาเองได้ นะครับสิ่งที่เราเรียนรู้วันนี้ก็คือในเรื่องของของกิจในเรื่องสาธารณะ กิจในเรื่องสาธารณะเราคิดดีต่อบ้านเมือง คณะเราก็เหมือนกันว่าเรามาเห็นในวันนี้เราได้ข้อคิดได้แนวคิดว่า มนุษย์เรานั้นหรือแม้แต่ตำแหน่งเหล่านั้นเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะมีโอกาส ที่จะนำแนวคิด ท่านด้วยแล้วก็นำแนวคิดของหลักๆที่เป็นสากลว่า ความสำคัญของมนุษย์ที่อยู่รอดในปัจจุบันก็คืออาชีพและก็การ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คณะเราครับซึ่งมาด้วยกันประมาณสิบห้าท่าน ครับขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงด้วยเสียงตบมือนิดนึง
ขอบคุณมากครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับทางเทศบาลตำบลสูงเนินเรา นะครับ เราเองก็มุ่งมั่นนะครับ และเรา อยู่มา ยี่สิบสี่ ปีนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องสร้าง mindset นะครับให้เกิดขึ้นกับคนทุกคนนะครับ ผมมาอยู่ที่นี่วันแรกผมบอกเลยว่าต้องพัฒนาคนก่อน ตราบใดที่คนไม่พัฒนาไม่มีประโยชน์ใดที่เราจะพัฒนาบ้านเมือง นะครับ แล้วเราถึงจะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าพัฒนาคนพัฒนาเมืองแล้วสู่พัฒนา นะครับ แล้วเราก็อยู่กันอย่างนี้ เราใช้แค่สองคำนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าคือรู้รักสามัคคี นะครับ และทุกคนไม่เพียงแค่มีส่วนร่วมทุกคนต้องรับผิดชอบกับเทศบาลตำบลสูงเนินของเรานะครับ เราไม่เพียงมีสิ่งสวยงามทุกคนรวมใจเป็นหนึ่ง ที่นี่เราไม่มีถังขยะมาสิบแปด นะครับ และทุกคนช่วยกัน ที่นี่เราไม่ไปเก็บเงินค่ากำจัดขยะ ทุกคนต้องเก็บมาแล้วมาส่งให้เทศบาล นะครับ นั่นหมายความว่าทุกคนต้องรับผิดชอบเทศบาลของเรา นะครับ เราจึงเป็นบ้านกลางผู้สูงอายุแห่งแรกในประเทศไทย นะครับ และเป็นต้นกำเนิดของ Long Term Care ปัจจุบันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ต้องฝากคณะครูนะครับว่า ท่านนี่แหละคือผู้สร้างชาติอย่างแท้จริง ผมเรียนเลยว่าตอนที่ผมเรียนผมดื้อมาก แต่ผมกลับมาเป็นอีกคนหนึ่งได้เนี่ยเพราะครูคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เอาใจใส่แล้วก็ไม่ยอมปล่อยเด็กเกเรคนหนึ่งให้ไหลไปตามกระแส นะครับ ไปตามผมแม้กระทั่งสถานที่เขาไปกินเลี้ยงไปตามผมมาเรียนแม้กระทั่งในโรงหนัง นะครับ ไปลากผมกลับมาเรียนจนกระทั่งสุดท้ายเราก็ไม่รู้จะดื้อเพื่ออะไรนะครับ ก็มีโอกาสได้กลับมาตรงนี้ วันแรกที่ผมถูกเลือกเป็นนายกเทศมนตรีผมไปกราบท่าน ท่านบอกว่าสงสารคนสูงเนิน เลือกโจรเป็นนายกซะแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยทำให้ท่านได้เห็นนะครับว่าผมนี่แหละ รู้ดี รู้ชั่ว รู้ดื้อและรู้จักหยุด เพราะฉะนั้นผมจึงหยุดทุกอย่าง นะครับ วันนี้ผมเป็นนายกศีลห้า นะครับ เราไม่กินบุหรี่ไม่สูบการพนันไม่เล่นเที่ยวผู้หญิงไม่เที่ยว และทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดี ผมเชื่อว่าการพาทำ จึงจะทำให้สังคมนั้นไปได้ นะครับ เราเลยยึดอยู่ตรงนี้ว่าเราจะทำอะไรก็ช่าง ถ้าเราต้องการผลสำเร็จก็ต้องพาทำนะครับ อันนี้ก็ฝากทางคณะครูทุกท่านนะครับว่าช่วยกันลากสานต่อ อย่าได้ท้อถอยนะครับ หรืออย่าได้ ทอดทิ้งเด็กเกเร นะครับ เด็กหลังห้องบางทีก็มายืนข้างหน้าได้นะครับ ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับของเทศบาลตำบลสูงเนินและมาเยี่ยมชมขอบคุณครับ
ผมจะพาคณะไป
ท่านครับนี่คณะของอะไรครับ
คณะที่มาเยี่ยมชมนะครับ วัฒนธรรมของ ชาว ตำบลสูงเนินของเราที่จะนำเสนอในวันนี้
ครับ
นั่นก็คือผ้าเงี้ยงนางดำ
ครับผม
คณะที่มานั้นเป็นคณะ ว่าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตที่เขากำลังฝึกประสบการณ์
ครับ
ในการที่จะเข้าสู่ตำแหน่ง โดยจะมาดูงานทางด้านที่เกี่ยวพันกับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอกชน ส่วนของอปท
ครับ
ส่วนของการศึกษาทั้งเอกชนและรัฐบาล วันนี้ทางตำบลสูงเนินของเรา
ครับผม
จึงได้รับเกียรตินำคณะนี้มาชมวัฒนธรรมที่ถือว่าโดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของพี่น้องชาวตำบลสูงเนินนั่นก็คือผ้าเงี้ยงนางดำนั่นเองจะเห็นได้ว่าเขาสนใจอย่างมากและโดยเฉพาะผู้ที่มาเนี่ยมาจากต่างถิ่นต่างจังหวัดทั่วประเทศของเมืองไทยเราไม่ว่าจะมาจากสตูลมาจากยโสธรมาจากเชียงใหม่มาจากจันทบุรีมาจากส่วนกลาง
ครับ
สิบห้า คนที่มาในวันนี้ก็จะได้นำเอาศิลปะวัฒนธรรมของตำบลสูงเนินของเรานำไปเผยแพร่ต่อไปให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ
งั้น
สองเมตรมันพอไหมเนี่ยตัดแขนสั้น
แขนสั้นได้อยู่นะคะ ได้อยู่ค่ะ ถ้าแขนสั้น
แต่ว่าสีสวยนะท่านนายก
นี่ค่ะทดลองสีสวยมาก เดี๋ยวชิ้นเดียวต่างหาก
สีผมยังชอบ
ใส่แล้วสวยมากค่ะ ตอนนี้ถ้าถ้าเผื่อมีผ้าถุงตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้
ก็ไปหาเสื้อสีชมพูก็ได้
โอ้โชคดีครับ ผ้าเงี้ยงผ้าเงี้ยงนางดำมันคู่กันได้อยู่
แล้วก็เสื้อเนี่ยเสื้อตามเนี้ย
ใช่ค่ะเขาเป็นสบายคู่กันค่ะ
ก็ใส่ได้ทุกสีเลยค่ะ ค่ะ
ถ้าใส่กับ
เป็นแดงก็ได้
อันนี้คืออะไรนะครับเขาเรียกว่า
แต่อันนี้พี่จะเอาไปพี่จะ
สบาย ผ้าสบายใช่ค่ะ
พาด พาดเบี่ยงนะครับ
ใช่ผ้าเบี่ยง
อันนี้
ให้ให้ท่านประธาน
ขออนุญาตนะครับ มาจากไหนครับเนี่ยครับ
ใช่
คณะ
คณะเราเป็นคณะที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครับแล้วก็ให้มาฝึกปฏิบัติก่อนบรรจุเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้เลือกนครราชสีมาเขตสี่เป็นที่ฝึกประสบการณ์จริง และในเรื่องของหลักสูตรในการฝึกประสบการณ์จริงนั้นเราต้องไปเรียนรู้ในส่วนที่เขตพื้นที่การศึกษาเกี่ยวข้อง นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการประสานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา ในเรื่องของเอกชนของอบท ที่มีส่วนในการจัดการศึกษาซึ่งเขตพื้นที่การศึกษาจะ มีขอบข่ายอำนาจหน้าที่ที่จะมาส่งเสริม
ครับผม
เพราะนั้นเราก็เลยถูกเลือกมาที่นครราชสีมาเขตสี่ทั้งหมดสิบห้าท่าน ทางเขตพื้นที่การศึกษาได้เลือกเอาจุดนี้เป็นจุดที่เราได้ฝึกประสบการณ์จริง นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายก ครับนายกเทศ นายกเทศบาล
ครับเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ
นคร นะครับตำบลสูงเนินเป็นอย่างยิ่งที่ให้เราได้ศึกษาในเรื่องของเอกชน
ครับ
ในเรื่องของอบทซึ่งเป็นการจัดการศึกษาตลอดชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นในระบบนอกระบบไอ้เงี้ยงปลาเงี้ยงอะไรนะ
เงี่ยงนางดำครับผ้าเงี่ยงนางดำ
เงี้ยงนางดำก็ถือว่าเป็นการศึกษาตามวิทยาศาสตร์ นะครับตามวิทยาศาสตร์ก็คือนำก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีว่าเราอาจจะไม่มีอะไรที่จะต่อสู้กับหลายๆชาติแต่เราจะลื้อเอาวัฒนธรรมเนี่ย มาเป็นมูลค่าเพิ่ม นะครับซึ่งสอดคล้องกับเรียกว่า Value Value Based Economy ก็คือดึงสิ่งที่มันเป็นสิ่งของเราสิ่งของเราซึ่งมีค่าอยู่แล้วทำยังไงถึงจะได้เงิน เพราะปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดก็คือคนมีงานและคนมีเงิน
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคณะของท่านมากนะครับที่มาแวะชมนะครับผ้าเงี่ยงนางดำอัตลักษณ์ของคนอำเภอสูงเนินนะครับอายุกว่าร้อยปีนะครับ